สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลกัปตันแบ็คเอ็กเส้นทางฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราพบกันประจำวันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับวันนี้กัปตันก็จะมีศึกโปรแกรมบอลนะครับมาวิเคราะห์พูดคุยกันสามคู่นะครับแล้วก็จะมีหนึ่งตัวเน้นนะครับใส่หนักทางหน้าช่องได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับท่านไหนที่อยากได้ผลงานมากกว่าทางหน้าช่องนะครับก็ add ไซน์ที่ เจ ที บี แปดแปด นะครับกลุ่มเส้นทางบอลนะครับยินดีต้อนรับดูแลท่านอยู่นะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับก็เป็นทางด้านศึกกัลโช่อิตาลีนะครับเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานจะเปิดสนามต้อนรับฟิออเรนติน่านะครับก็ต้องบอกว่านะครับล่าสุดเนี่ยอินเตอร์ไปแพ้ฟิออมานะครับนอกบ้านถึงสามประตูต่อศูนย์วันนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านที่จะ ทวง ทวงแค้นคืนนะครับเพราะว่าผลงานของอินเตอร์เนี่ยก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าสิบเกมเนี่ยนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนฟิออเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าผลงานจะดีนะครับแต่นอกบ้านก็ยังมีสเปะสปะบ้างนะครับห้าเกมเนี่ยชนะเกมเดียวนะครับวันนี้ครับผมยังมองว่าความเข้มข้นเนี่ยวันนี้ผมให้อินเตอร์เต็มๆนะครับแล้วเปิดมาที่ หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยผมให้เลือกเชียร์ไปที่หนึ่งลูกได้เลยครับวันนี้อินเตอร์จะ แก้แค้นคืนนะครับหลังจากไปพลาดท่ามานะครับ สามศูนย์ วันนี้จัดหนักจัดเต็มให้ฟิออแน่นอนนะครับเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์นะครับสำหรับคู่สองนะครับก็เป็นทางด้านศึก เอฟ เอ ครับนะครับระหว่างเจ้าบ้านดอนคาสเตอร์จะประจำต้อนรับคริสตัลพาเลซต้องบอกว่าตอนนี้ครับ ผลงานของคริสตัลเนี่ยกำลัง อยู่ในโมเมนตัมที่ดีเลยนะครับนอกบ้านเนี่ยนะครับไม่แพ้ใครมาสี่เกมแล้วนะครับชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับส่วนเจ้าบ้านเนี่ยถึงแม้ผลงานจะดีจริงนะครับแต่ก็อยู่ลีกสองนะครับคือมันต่างกันเยอะนะครับแล้วเจอมาล่าสุดเนี่ยนะครับในศึก เอฟ เอ ครับนะครับพศสิบเก้าเนี่ยก็เป็นคริสตัลพาเลซชนะไป สองศูนย์ นะครับวันนี้เปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า ผมมองว่าเลือกเชียร์ได้สำหรับคริสตัลพาเลซนะครับสำหรับคู่สองครับก็เป็นทางด้านไทยลีกเรานะครับก็เป็นเจ้าบ้านอย่างอุทัยธานีจะเปิดสนามต้อนรับทางด้านน้องบัวพิชยะนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับอุทัยเนี่ยฟอร์มกำลังดีนะสองเกมเนี่ยนะครับถล่มคู่แข่งไปแล้วหกประตูนะครับมีชนะสุโขทัย สามศูนย์ แล้วก็ไปชนะระยองมา สามสอง นะครับส่วนทางด้าน หนองบัวเนี่ยผลงานช่วงนี้ไม่ดีนะครับห้าเกมยังชนะใครไม่ได้เลยแล้วก็ผลงานห้าเกมนอกบ้านเนี่ยนะครับแพ้ไปสี่เสมอเกมเดียวนะครับวันนี้ครับ ผมยังมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอุทัยนะครับถึงแม้ว่าเปิดเจอกันมานะครับทุกรายการนะครับทั้งลีก ลีกวันลีกทูแล้วก็บอลถ้วยเนี่ยนะครับเป็นหนองบัวที่ดูดีกว่าแต่วันนี้เล่นหน้าบ้านอุทัยนะครับความมั่นใจเต็มร้อยแน่นอนคือขอเลือกเชียร์ที่อุทัยนะครับสามทีมน่าเชียร์เนี่ยไปที่อินเตอร์มิลานคริสตัลพาเลซแล้วก็อุทัยธานีนะครับวันนี้ขอวันที่ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงปังรวยสวัสดีครับ